อ่ะเจอรี่
<laughs> สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
สวัสดีจ้า เอ๊ะถือถุงมานี่ซื้อแว่นใหม่มาละสิ
ถูกต้องเลยครับช่วงนี้ผมกำลังฟิตชอบทำงานไม้ครับก็เลยไปเลือกแว่นที่จะใส่เป็นแว่นนิรภัยครับเพื่อจะได้ป้องกันดวงตา
อ๋อเหรอ อืม
พี่น้ำผึ้งรู้ไหมครับว่านี่ แว่นนิรภัยจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
มีข้อควรคำนึง ที่เราจะต้องคอยคำนึงในการจะเลือกซื้อด้วยครับโดยเราต้องลองสวมใส่ให้แน่ใจก่อนว่าแว่นตานิรภัยพอดีกับใบหน้าและดั้งจมูกของเราครับรวมถึงขากรอบแว่นพอดีกับใบหูซึ่งปัจจัยเหล่านี้จะทำให้กรอบแว่นอยู่ติดกับใบหน้าของเรามากที่สุด และสามารถปกป้องดวงตาเราได้ครับและหลังจากใช้งานแว่นนิรภัยแล้วก็ควรทำความสะอาดทุกครั้งโดยหลีกเลี่ยงการเช็ดถูแรงๆบริเวณเลนส์เพราะอาจจะทำให้เลนส์เป็นรอยส่งผลให้ประสิทธิภาพของการมองเห็นลดลงครับและถ้าแว่นนิรภัยมีรอยขีดข่วนรอยแตกร้าว โค้งงอไม่สามารถสวมใส่ได้พอดีจะต้องรีบหาซื้ออันใหม่เลยครับเพราะนั่นแสดงว่าแว่นนิรภัยอันนี้ไม่สามารถปกป้องดวงตาของเราได้แล้วครับ
อ๋อเหรอที่ดูแล้วนะ แว่นนิรภัยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็ออกแบบเก๋ๆเหมือนกันนะอย่างแว่นของเจอรี่เนี่ยนะดูเป็นแว่นแฟชั่นได้เลยนะ
โอ้ใช่เลยครับแหม
อืม
จะเลือกกรอบแว่นทั้งทีก็ต้องเลือกแบบที่ใช้ได้หลายๆโอกาสครับ
นั่นอ่า
อันนี้สวยนะครับ
ใช่รู้ลึกรู้จริงจริงๆคนนี้
บางทีดูเป็นแนวนักวิทยาศาสตร์ด้วยฮะ
นั่น <laughs> สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ